มาแล้วจ้า ต้อนรับทุกคนนะคะที่อยู่ภายใน AutovisionMag ค่ะ เข้ามาในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก นะคะ หรือว่า Motor Show สองพันยี่สิบห้า กับบูธของ Suzuki แน่นอนว่าบูธซูซูกินะคะเขาก็ขนทัพรถยนต์นะคะภายใต้แบรนด์ซูซูกิหลากหลาย segment เลยทีเดียวค่ะ มาจอดแสดงโชว์อยู่ภายในงานของเราด้วย ซึ่งเดี๋ยวแตงโมจะพาทุกคนไปชมกันค่ะ ว่าภายในงานตรงนี้ที่บูธซูซูกิมีรถรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้าง ตามแตงโมมาเลยจ้า
ซูซูกิมาในคอนเซปต์ Fill Your Life with the Vibrant Color นะครับ เรากำลังนำเอาเอกลักษณ์และจุดเด่นของซูซูกิ Swift มาตกแต่งตามสีสันที่ท่านต้องการนะครับ และไฮไลท์บนเวทีก็พลาดไม่ได้นะครับ ก็คือตัวซูซูกิ Swift ที่เราตกแต่งพิเศษเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับความคิดของท่านว่า ถ้าท่านซื้อซูซูกิ Swift เนี่ยท่านสามารถตกแต่งได้อย่างไรบ้างนะครับ และนอกจากนั้นนะครับในงานเราก็ยังมีตัวไฮไลท์อื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นรถซูซูกิแครี่นะครับสำหรับปีนี้ครับคอนเซปต์ของเราก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่ครับ ได้แรงบันดาลใจและคอนเซปต์มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เรามาดัดแปลงซูซูกิแครี่ของเราสามารถสร้างอาชีพให้กับผู้คนได้นะครับ และนอกจากนั้นในงานก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซูซูกิสวิฟท์นะครับ เรามีแพ็กเกจที่เรียกว่า Worry Free เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ ก็คือฟรี Maintenance เจ็ด ปี ฟรีเรื่องของรับประกันตัวรถ เจ็ด ปีนะครับ และรวมถึง Roadside Assistance อีก เจ็ด ปีนะครับ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เก้าสิบเก้า งวด และรวมถึงผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ ก็ขอเรียนทุกท่านนะครับ แวะเข้ามาชมที่บูธซูซูกิของเรานะครับ จนถึงวันที่ หก เมษายนนี้นะครับ และรวมถึงซูซูกิโชว์รูมทั่วประเทศกว่า เก้าสิบ แห่งนะครับ
นี่คือรถที่เรียกได้ว่ามียอดขายอันดับหนึ่งของแบรนด์ซูซูกินะคะ นั่นก็คือ Suzuki Swift นั่นเอง Sport Hatchback ที่เป็นยอดนิยมของคนไทยอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไซส์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ที่มีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญค่ะ ระบบ Entertainment ต่างๆ ของเขาครบครันมากๆนะคะ ห้องโดยสารกว้างขวาง ระบบที่นั่งภายในต่างๆ เรียกได้ว่าจัดเต็มเลยทีเดียว และรองรับ Apple CarPlay Android Auto การเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆ ครบครันมากๆ ความพิเศษของคันนี้ค่ะ เขามาพร้อมกับชุดแต่ง มาดูกันสักนิดนึงว่าเขาให้อะไรบ้างนี่เลย คันนี้ค่ะ Suzuki Swift นะคะ จะเป็น จี แอล เอ็กซ์ ค่ะ ในราคา หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ผ่อนกันเบาๆ สบายกระเป๋าเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ และจัดชุดแต่งกันไป สเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ พร้อมสปอยเลอร์ ทาสีรถรอบคันนะคะ ทาสีล้อแม็กคิ้วคอนโซลต่างๆ เบาะหนังไฟท้าย แอล อี ดี เสาอากาศจัดเต็มมากๆนะคะ ในราคาประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาทเท่านั้น ซึ่งสนนราคาตัวรถรวมทั้งคันอยู่ที่ เจ็ดแสน สามหมื่นสามพันแปดร้อย บาทกับ Suzuki Swift คันนี้ สวยมากเลยแวะมาดูกันได้ แต่ภายในบูธ Suzuki ค่ะเขายังมีรุ่นอื่นๆ ที่น่าสนใจอยากให้ตามแตงโมมาอีก เพราะว่าเอาใจสาวๆ หรือว่าสายหวานกันบ้างดีกว่า เผื่อว่าใครที่แบบว่าชอบทานแบบนมชมพู นมเย็นอะไรอย่างนี้นี่ คันนี้เลย Suzuki Celerio นั่นเองจ้า สีชมพูน่ารักหวานๆแบบนี้นะคะ กับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันค่ะ พร้อมสปอยเลอร์ทำสีฝาครอบล้อกระทะค่ะ เบาะหนังชุด rack หลังคาแบบวินเทจ ซึ่งอยากให้ชม rack หลังคาเขามากนี่ น่ารักมากเลยอ่ะ และสำหรับคันนี้เขาบอกผ่อนเบาๆเพียงแค่เดือนละประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้น น่ารักสุดๆไปเลย นอกจากคันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนที่เป็นสายออฟโรดเออ ไปชมอีกหนึ่งคันทางด้านนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ เอาใจสายออฟโรดกันบ้างนี่เลยซูซูกิจิมมี่นี่ เป็นไง ดุดันดูดีดูแกร่งดูสปอร์ตตามสไตล์ออฟโรดสายแคมปิ้งนะคะ อยากจะออกแคมปิ้งต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ จัดชุดแต่งมาจัดเต็มเช่นเดียวกัน ให้ทุกท่านได้ชมกันภายในงานของเรา ในราคานะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่น บาทเท่านั้น และสำหรับชุดแต่งของคันนี้เป็นแสนเลยนะ ถ้าหากใครเป็นสายออฟโรดบอกอยากได้รถดุๆเท่ๆแบบนี้เอาไปลุยนะคะ ขึ้นป่าเข้าเขาลงห้วยต่างๆ บอกเลยคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย ถัดมาอีกหนึ่งรุ่นที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ เอาใจแบบว่าสายสร้างฝันกันบ้างดีกว่า อยากมีอาชีพเป็นของตัวเอง อยากทำธุรกิจ Suzuki Carry ราคาไม่ถึง สี่แสน อีกนิดนึงจะถึง สี่แสน เป็นราคาเบาๆ สบายกระเป๋าค่ะ ที่จะได้ออปชั่นการใช้งานจัดเต็มแบบนี้เขาเป็นรถที่สามารถนำไปดัดแปลงต่อ เออ ทางซูซูกิเขาทำมาเผื่อให้คุณนี่ทำเป็นรถ food truck ก็ได้ ทำเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต หรือใครจะนำไปทำเป็นรถรูปแบบอื่นๆ เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะมาพูดคุยกับพี่ๆที่ปรึกษาการขายภายในงานของทางซูซูกิกันได้เลย เพราะว่าแคมเปญของเขาปังมากๆเลยจ้า เริ่มต้นกันที่ Suzuki Swift เลยค่ะ เลือกรับสิทธิพิเศษฟรี ทางเลือกที่ หนึ่ง Suzuki Worry Free Program ค่ะ Maintenance Service เจ็ด ปีค่ะ ฟรี Suzuki Warranty ถึง เจ็ด ปี และฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึง เจ็ด ปีด้วย หรือจะเลือกเป็นทางที่ สอง ค่ะ ส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่ารวมสูงสุด ห้าหมื่น บาท สำหรับรุ่น จี แอล และ จี แอล เอ็กซ์ หรือรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่ง มูลค่ารวมสูงสุด สี่หมื่นห้าพัน บาทสำหรับรุ่น จี แอล Next นั่นเอง พร้อมกับการผ่อนนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ สี่ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือเลือกเป็นการผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนค่ะ เพียงแค่เดือนละ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด บาท พิเศษเฉพาะในรุ่น Suzuki Swift จี แอล เอ็กซ์ ค่ะ รับฟรีกล้องบันทึกภาพหน้ารถมูลค่าสูงถึง ห้าพัน กว่าบาทกันด้วย พร้อมกับรับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งในปีแรกกันไปเลยจ้า มาฟังโปรโมชั่นของ Suzuki Carry กันบ้างดีกว่าค่ะ รับข้อเสนอส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่าสูงสุดรวมถึง สองหมื่น บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ เดือน หรือรับข้อเสนอผ่อนเริ่มต้นวันละ สองร้อยยี่สิบสอง บาท พร้อมรับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งในปีแรกจ้า Suzuki Jimny Off-Road Edition มาพร้อมกับสิทธิพิเศษต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมาก ๆ ค่ะ กับ Suzuki Worry Free Program ค่ะ ฟรี Suzuki Maintenance Service เจ็ด ปี ฟรี Suzuki Warranty ห้า ปี และฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด ปี พร้อมรับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งในปีแรกไปด้วยจ้า และนี่ก็เป็น inspiration สำหรับหลายคนที่กำลังมองหาธุรกิจนะคะ เผื่อว่าใครที่เคยเป็นเจ้าของรถพุ่มพวงแบบนี้เห็นไหมมันจะดูรกๆ งงๆ สักนิดหนึ่ง ถ้าหากใช้ Suzuki Carry ของเรานะคะ ปรับเปลี่ยนด้านหลังขึ้นมาจัดให้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น ให้ทั้งความสะอาดปลอดภัยวางสินค้าได้หลากหลายอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วย นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดี เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกันว่าถ้าหากอยากปรับเปลี่ยนดัดแปลงนะคะ ด้านหลังของ Suzuki Carry ให้ใช้สำหรับการวางนี่เลย สินค้าของคุณแบบนี้จะเป็นตู้แห้งตู้ทึบตู้เย็นตู้เก็บรักษาอุณหภูมิต่างๆ จัดเต็มมากสามารถทำได้หมดเลยนะคะ เขามีรองรับทั้งหมด สามารถพูดคุยเพิ่มเติมกับพี่ๆที่ปรึกษาการขายจากทางซูซูกิได้เลย ซึ่งแน่นอนว่าภายในงาน motor show ปีนี้ค่ะ ทางซูซูกิเขาก็ขนทัพรถมาหลากหลาย segment จริง ๆ นะคะ ครบถ้วนสมบูรณ์มากๆ เอาใจชาวไทยกันแบบจัดเต็ม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจอยากเป็นเจ้าของซูซูกิทุกๆ รุ่นค่ะ วันนี้แคมเปญข้อเสนอของเขาก็ปังมากๆเลยทีเดียวไม่อยากให้ทุกคนพลาดกันเลยค่ะแวะเข้ามาภายในงาน motor show ของเราในปีนี้ แล้วก็เข้ามาดูคันจริง ๆ ในบูธซูซูกิกันได้ ตามแตงโมเข้ามาเยอะ ๆ เลยนะจ๊ะ